พุทธศักราช 2502 ณ เมืองเอดา รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เจแวนแอนเดล และริชเดโวส ผู้ก่อตั้งธุรกิจแอมเวย์ โดยมีผลิตภัณฑ์ชนิดแรกคือ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ LOC นั่นคือจุดเริ่มต้นของโอกาสทางธุรกิจแก่ผู้คนกว่า 100 ประเทศ และดินแดนต่างๆ ทั่วโลก พุทธศักราช 2530 แอมเวย์ประเทศไทยก่อตั้งขึ้น โดยเริ่มจากผลิตภัณฑ์เพียง 7 ชนิด จนปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า 500 รายการ Atmosphere เครื่องกรองอากาศที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก eSpring เครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก LOC ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Nutrilite ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก และเป็นเพียงแบรนด์เดียวที่เพาะปลูก เก็บเกี่ยว และมีกระบวนการผลิตด้วยระบบฟาร์มชีวภาพของตนเอง Artistry เครื่องสำอางบำรุงผิวระดับพรีเมียมที่มียอดขายสูงสุด 1 ใน 5 ของโลก แอมเวย์มอบโอกาสที่เป็นจริงให้กับหุ้นส่วนทางธุรกิจ ด้วยหลักการพื้นฐานสำคัญคือ อิสรภาพ ครอบครัว ความหวัง รางวัล แอมเวย์กล้ารับประกันคุณภาพชีวิต